ทัศนศึกษา โรงเรียนวัดนันทาราม อำเภอสารภี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนมาเจอกันตั้งแต่เช้า เจ็ดโมง และเริ่มเดินทางออกจากโรงเรียนประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นักเรียนหลายคนตื่นเต้นที่จะได้ไปทัศนศึกษาในวันนี้เมื่อทุกคนพร้อมขึ้นรถพร้อม รถก็ได้ออกเดินทางไปยังจุดหมายปลายทาง วันนี้คุณครูแอนได้ดูแลรถคันที่สิบเอ็ด นักเรียนในรถคันที่สิบเอ็ดตื่นเต้นมากๆ
ผ่านไป ผ่านมา
ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทาง อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นักเรียนหลายคนตื่นเต้นกับบรรยากาศที่สวยงาม รอบๆข้าง น่าตื่นตาตื่นใจมาก
มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสด
เมื่อได้พักผ่อนและถ่ายรูปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดนันทารามก็เดินทางเข้าสู่อาคารนิทรรศการและท้องฟ้าจำลอง เมื่อนักเรียนเดินเข้ามาในนิทรรศการท้องฟ้าจำลอง ก็จะได้พบกับนิทรรศการหลากหลาย น่าตื่นตาตื่นใจ ทางโรงเรียนได้แบ่งกลุ่มให้กับนักเรียน ได้เดินออกไปหาประสบการณ์ตรง ตามซุ้มต่างๆ ตามนิทรรศการต่างๆ เป็นที่น่าสนุกสนานสำหรับนักเรียนอย่างมาก นักเรียนได้ไปทดลองทำอะไรแปลกๆใหม่ๆ ตื่นตาตื่นใจ ได้รับความรู้ต่างๆมากมายที่จะเอาไปต่อยอดใช้ในอนาคตของนักเรียน
โอ้โอ้โอ้
และแล้วก็ถึงเวลา สิบนาฬิกา เป็นเวลาเข้าอาคารท้องฟ้าจำลอง นักเรียนจะได้เข้าไปดูท้องฟ้าจำลอง อันน่าตื่นตาตื่นใจ นักเรียนหลายคนประทับใจในการชมท้องฟ้าจำลองในครั้งนี้ หลังจากนักเรียนชมท้องฟ้าจำลองเสร็จแล้วก็มารับประทานอาหารกลางวัน พักผ่อนตามอัธยาศัยเตรียมตัวออกเดินทาง เมื่อถึงเวลา สิบสองนาฬิกาคณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดนันทาราม ได้เดินทางไปยังหอศิลป์วัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่
นี่เธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวง
คณะครูและนักเรียนเดินทางมาถึง หอศิลป์วัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ได้จัดกลุ่มแบ่งกลุ่มกัน แยกกันไปชมนิทรรศการต่างๆในหอศิลป์ทั้งสองแห่ง ได้รับความรู้มากมาย ได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของเมืองเชียงใหม่ ภูมิปัญญาของคนโบราณในด้านต่างๆ อีกทั้งยังสามารถนำภูมิปัญญาเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือต่อยอดสร้างอาชีพในอนาคตได้ เมื่อถึงเวลาอันสมควร คณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดนันทาราม ก็ได้เดินทางกลับโรงเรียน คงเหลือไว้แต่ความทรงจำที่ดีในวันนี้ของนักเรียนทุกคน ขอขอบคุณคณะครู นักเรียนที่น่ารักทุกคนที่ให้ความร่วมมือ ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่โรงเรียนวางไว้ก่อนไปทัศนศึกษา ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลเธอฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไร ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน